ขึ้นแท่นเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้โห รถอัดฟาง เด็กใหม่หัดทำครับ <coughs>
ตู้มันสูงตู้นู่นน่ะ
สอเจริญพัฒนาครับ หรือว่าน้องสายันที่หลายคนคงจะ รู้กันดีครับผม หรือว่าใครที่ เข้ามาใหม่ครับก็ ทำไมถึงว่าน้องสายัน น้องสายันคือใครก็ ลองตามไปดูคลิปเก่าๆผมครับผม ก็จะมีต้นเรื่องต้นราวมานะครับ ก็สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนทุกท่านครับผม สวัสดียามเช้าๆนะฮะ ยังไม่ได้ล้างหน้าเลยครับ <laughs> อยู่กับผมมงคลซาวดัมซิ่งไทยแลนด์ครับ แหม
ได้สุด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เลี้ยงลูกครับ เช้าเช้าตื่นมาเลี้ยงลูก โอ้ยกขึ้นแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยครับนิวฮอลแลนด์ นิวฮอลแลนด์ โอ้สูงมากเลยเนาะ เนาะ
ครับ
อ๋อ ป๊าดมันเท่าไหร่เนี่ย
อันเดิมรถเกี่ยว
สองเมตร นะ ร้อยหกสิบสองเมตรสิบเซน โอ้ สูงเนาะ อืม ถ้าเราไม่อยากให้สูง เนาะ ถ้าเราไม่อยากให้สูงนี่มีแต่ตัด มีแต่ตัดตัวนี้เลยนี่
อืมจะใส่เครื่องไปมันก็พอดีเลย
เนี่ยตัดชุดนี้ออก ตัดชุดนี้ออก แล้วก็เอาลงล่างได้นิดหน่อย แต่ ลงเยอะก็ไม่ได้นะ ตัวนี้มันจะติดโซ่ด้วยนี่
ครับ
เนาะถ้าลงเยอะโซ่มันก็อยู่ราวนี้เลยนี่ ห่างกันประมาณ ยี่สิบเซน โอ้
คันนี้แหละพอดี
อืม
ซ่อมบำรุงง่าย
พอดีเนาะโล่งหน่อย
โล่งทำอะไรก็ได้
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ยังไม่ทันได้ใส่เครื่องใส่อะไรไปมันดูไปมันสูงไง
นะมันโล่งว่ะ
ครับ
ประมาณนี้แหละเนาะ เครื่องนี้มันฐานมันสูงด้วยเนาะ
ครับฐานมันสูงกว่าเขาได้เลย
อืม ไม่แต่แต่ถ้าลองคิดดูเนาะ ถ้าอยากให้ต่ำเนาะมีแต่ตัดตัวนี้แหละนี่เนาะ ตัดตัวนี้บากตัวโน้น
ตายตัวเลย
อ่า
<coughs> ผมเชื่อมไอ้เหล็กนี่ไว้แล้ว
ลดได้อีกหน่อยอืมไม่ไม่ถ้าพูดถึงนะถ้าอยากให้ต่ำนะ
ครับก็ต้องตัดเลย ตัดน็อตก็ลงละ
ครับ แล้วก็มาไว้สักประมาณนี้ ต่ำมากก็ไม่ได้นะติดโซ่นะ โซ่ก็อยู่ประมาณนี้แหละนี่ นี่แหละบังโคลนไปอีกเนาะ ทำบังโคลนไปอีกก็พอดีแหละ พอดีครับ เพราะเขาก็ประมาณนี้แหละเนาะ
ครับเขาเดี๋ยวของเขาทำมีแต่เครื่องเล็กๆดิ
อืม
เครื่องมันไม่ค่อยใหญ่
อ๋อ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว แล้ววันนี้จะ ดำเนินการตรงไหนต่อครับ
เดี๋ยวคิดก่อน
คิดก่อน
มีจะในกระไม่ด้วยหน่อยเนาะเมื่อวานเอาจริง ไม่จะใส่เหล็กตัวนี้
อ๋อ
ดูว่าจะใส่ยาวไปนู่นจะใส่แค่ตรงนี้ ต้องคำนวณให้มันประหยัดเหล็กด้วย
อืม
สูงไหมประมาณเท่าไหร่นี่
สองเมตร
หนึ่งเมตรสองเมตร
สองเมตร สองเมตรสิบ
สองเมตรสิบ
นั่นแหละพอดีอะ อะไร
ตัวอะไร
ไหน
นี่นี่นี่
อ๋อ อะไรมันมาอยู่ตรงนี้ <laughs>
เห็นไหม
แหม มาไข่แน่นอนเลยเนี่ย <laughs> โอ้มาแอบไข่ตรงนี้เอง
หน้านิ่งเลย
<laughs> โอ้ สองเมตรสิบเซนเนาะ
ครับ
หรือว่าช่วงล่างเกษตร เฟรมมันสูงบ่
สูง ตอนแรกผมกลัวว่ามันจะโดนใบแท็ก
เออ
ผมก็เลยเอาประมาณนี้
ครับ
พอดีเลยทำที่รองข้าวง่ายๆหน่อย
เนาะ
ฝั่งนู้นหน่อย
สองเมตรสิบเซน
ครับ สองเมตรสิบเลย
สองเมตรสิบเซน
ของเขาช่วงนี้มันเล็กนะพี่มันก็เลยดูไปต่ำ
ตรงไหน
ช่วงตรงเนี้ย
อ๋อมันเล็ก
ครับมันเล็ก
อืม
ก็ใส่เกลียวตรงนี้นะ
ครับ
เกลียวตรงนี้ แค่นี้มันก็ตัดออกมา
อืม
ไปเหมือนเตี้ย
พอดีแล้วเนี่ย
แล้วก็ต้องยกเครื่องให้มันสูงๆหน่อย
พอดีแล้ว แต่ไม่ได้ต่อท้ายใช่ไหมต่อข้างบ่ หรือว่าต่อท้าย
ตกข้างครับพี่
ต่อข้าง
กับตัดนี้แล้วมันลงตัวแล้ว
อืม
ตอนแรกผมว่าจะเอา ผมเห็นในนั้นเขาเอาเขาเอาปั๊มไว้ในแล้วเครื่องอยู่ฝั่งนี้เนาะ
อืม ครับ
เพราะมันหมุนสลับกันเลย
มันหมุนทางทิศทาง
ครับเครื่องมันหมุนสลับ
อ๋อ
<coughs> มันหมุนสลับแล้ว ไม่รู้ว่าปั๊มมันจะมันก็หมุนกลับกันอย่างเงี้ยปั๊มอ่ะ
อืม
มันก็จะใช้ได้ครับผมว่า
แต่เราจะเอาไว้ตรงกลางใช่ไหม
ครับเครื่องไว้ตรงกลางแล้วก็ปั๊ม ฝั่งนี้มันก็จะเป็นเหมือนเดียวกันกับรถเกี่ยวเลย
อืม
ครับ การหมุนการหมุนก็เหมือนกัน
เครื่องไว้นี้เนาะ
ครับ
เอาชุดไฟรินอยู่นี่เนาะ
ครับ
แล้วก็ฝากมาหาปั๊มตรงนี้
ครับ
ปั๊มก็เป็นปั๊มปั๊มแฝดด้วยเนาะ
ครับ
วางตรงนี้เลยเนาะ เครื่องมันหมุนไปทางไหน
หมุนมาฝั่งนี้
หมุนมาทางนี้
ครับ มันก็จะเป็นเหมือนรถเกี่ยวเลย
อืม
แต่ถ้าเกิดวางเครื่องตรงนี้เอาปั๊มอย่างนู้น มันจะหมุนสลับกันเลย
สลับ บอก
ครับ มันจะหมุนถอยหลังแล้ว
อืม
ปั๊มมันจะใช้งานได้ไหมจ๊ะ
ไม่รู้เลย
ผมเห็นคันหนึ่งนะ
นะ
ครับเห็นคันหนึ่งเห็นช่องดังก็ถ่ายลงเลย
นะ
ครับ วางปั๊มตรงนี้แล้วมันก็มันก็หมุนมาฝั่งนี้ปกติหมุนปั๊มมันต้องหมุนไปฝั่งนู้น
อืม
ครับแล้วมันจะดูดน้ำมันได้ไหมล่ะก็ดูดไม่ได้เลย
นะ
ผมว่าต้องแก้แน่นอนเลย
หรือว่าเขา สลับ
สับตูดศพนั่นนะ
อืม
ไม่รู้อะ <laughs> ไม่รู้ปั๊มมันหมุนถอยหลังได้ไหมอะ
อืม
แต่ของเราแบบเดิมๆ อัดของออสยังมาฝั่งนี้เลยเพราะว่าปั๊มมันหมุนมาฝั่งนี้
นะ อืม
นั่น แล้วก็พยายามแต่ตอนนี้มันหนักฝั่งนู้น
หนักนะ
ครับหนักฝั่งนู้นอยู่
อ๋อ มันเอียงเลยนะ
รู้สึกว่ามันมันหนักฝั่งนู้นอยู่
ครับ
น้ำหนักมันจะทิ้งไปฝั่งนู้นเราก็ เกิดเครื่องมาตรงนี้มันก็จะสมดุลอยู่แต่ว่า เอาเครื่องตรงกลางเนาะช่วงนี้มันไม่ได้หนักนะพี่เนาะเครื่องตรงกลางปุ๊บปั๊มตรงนี้ปั๊มก็เป็นร้อยโลแล้วนี่
อืม อืมอืม เอาเรื่องอยู่นะปั๊ม
แล้วก็
<coughs> ชุดคออีก
ปาก ครับที่คอยก็พอดีกันเลย
พอดีแล้ว ครับ
ครับ แล้วที่นั่งอีก
นั่งอีก
นั่งใส่ทุกเอเลย
แล้วข้างหน้าพอดีไหมนี่ จะยาวไหม
ไม่อยากแล้วประมาณ ถังนั่นแหละน่าจะถัง น่าจะเกือบถึงถังแล้ว
ที่นั่ง ที่นั่งอยู่ข้างบนหรือว่ามาข้างหน้าอีกนี่
ประมาณช่วงนี้พี่ เดี๋ยววางฝั่งนี้ดีกว่า
ช่วงบน เอาวางฝั่งฝั่งคอนี่นะ
ครับฝั่งนี้ดีกว่า
โอ้แจ๋วเลยครับ แปลกตาหน่อย
คือวางวางฝั่งนี้แล้วก็ เดี๋ยวจะดูพวกชุด เชือกชุดอะไรง่ายด้วย
อ๋อ
ครับ ก็ชุดนี้ก็ต้องตัดทำใหม่อยู่แล้วทำให้มัน
ครับ
โค้งๆเป็นเหมือนตู้นวดข้าวโอเค
อืม ใช่ใช่แปลกๆหน่อย
ส่วนชุดคอนี่ผมจะปิดนะพี่
ปิดยังไง
ก็ของเขามันจะโชว์พวกเหล็กฉากนะ
อืม
ว่าจะจะปิดเลยดีกว่า
อ๋อ
ได้
อ๋อ เป็นรถเกี่ยวเหมือนรถเกี่ยวคอรถเกี่ยวเลย
ครับ นั่นแหละ ได้ติดสติกเกอร์ได้เลยอีก
<laughs>
เลทแผ่นหนึ่งเลยเนาะแผ่นกว่า
เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับพี่น้องตอนนี้
น่าจะเชื่อมให้มันอยู่ก่อน
ก็ แบบของสายันเองครับไม่เหมือนใครแน่นอนครับ
ไม่เหมือนใคร
<laughs>
คิดจนปวดหัวเลย
คิดจนปวดหัว
ครับ
แจ๋วแจ๋ว โอ้อันนี้ดินบ่
ครับนี่ไม่ได้ นั่นนี่เหล็กเคาะเป็น
สวยแล้วสวยแล้ว
สวยบ่ที่ผมเชื่อม
สวย
เชื่อมเมื่อวาน โอ้โหกระจายดีเลย
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
โอ้สีมันไทยเทเลย
สวยงามสวยงาม โอ้อันนี้ขาตั้งวะ
ขาตั้ง ผมกำลังเชื่อมพอดีเลยรถยกมาพอดีเลย
นะ
ครับ เชื่อมเสร็จก็เลยเอาแม่แรงออก
อืม
แม่แรงไปตอนตอนลงตอนลงมันไม่ลงไงพี่เวลาเวลาเราวางปุ๊บฝั่งนี้มันลอยมันจะจะล้มไปทางโน้น
อ๋อครับมันหนักฝั่งโน้น
กลับก็เลยเอาแม่แรงไปยกไว้
อืม
ยกไว้แล้วก็เลยเชื่อมเสร็จปุ๊บแล้วก็ทำตัวอย่างตรงนั้นก็
ตัวยัน
อยู่เลยครับ
อืม
เพราะว่ามันไม่ได้รองกับตัวนี้ครับมันมันรับหนักกับตัวนี้ตัวเดียวเลยเมื่อเมื่อเย็น
ครับ
ตอนนี้มันช่วยแล้วตัวนี้ช่วยแล้ว รองฝั่งนู้นตัวหนึ่ง
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
แต่ไม่รู้ชุดนี้มันจะแข็งแรงไหมมันจะบิดมันจะอะไรไหมเวลาเอานี่ออก ผมก็เลยคิดว่าจะหาตัวยันอยู่ก่อน แต่ถ้าถ้ารองถ้ารองถ้ารองรองนี้แล้วมันก็ไม่ค่อยกดเท่าไหร่แล้ว
ครับ
ชุดนี้มันก็ไม่ค่อยกดแต่ว่า จะเอาให้มันแข็งแรงเลย
อืม
นี่มันได้เชื่อมอยู่ มันก็จะเยอะ
ถ้ามันอ่อนๆอันนี้แหละ อ่อนๆชุดนี้แหละนี่ ว่าเหล็กมันบางเนาะ เนี่ย ถ้าอ่อนนะ เห็นไหม เนาะ งั้นก็ต้องยันตรงนี้นี่ มานี่
ครับ
ครับ
เดี๋ยวค่อยดูก่อนพี่เพราะว่ามันต้องดูตัวรองข้าวด้วย
แข็ง อืม อ๋อ
ค่อยเสริมทีหลัง
ครับ
ชุดนี้ตอนนี้มันอยู่แล้ว จะเอาเบนนี่ เบนนั่นแหละ
อืม
ใส่นี่ทำนี่ ปากก็จะประมาณนี้เลยครับ ตรงนี้ต้องปาก ปากประมาณนี้
อืม
ไม่เอาชิดนี่หรอก เผื่อระวางมาลงมาเลย
แล้วชุดลูกปืนชุดคอล่ะ จะวางยังไง
ก็เสานี่เลยพี่ ตัวนี้เลย
อ๋อ
อาจจะมาบนนี้ก็ได้ อย่างนี้ ขึ้นตรงนี้อย่างนี้ เราฝากไว้ <laughs> ตรงนี้ ยิงไปนู่น
อ๋อตัวเราฝาก อ่ะก็ถือว่า ใกล้ความจริงแล้วครับพี่น้องยกขึ้นแล้วก็พอเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างเนาะเวลาเรายกขึ้นนี่เราวางแผนอะไรได้หมดเลยเนาะ
ครับ
ถ้ายังไม่ยกขึ้นมันก็ยังยากอยู่มันยังห้าสิบห้าสิบ
กะ กะยาก
วางแผนยังไม่ถูก ถ้ายกขึ้นอย่างนี้แล้วเรา มันมองเห็นภาพเลยครับ ว่าอะไรควรอยู่ตรงไหนตรงไหนยังไง ก็ฝากติดตามเรื่อยๆครับพี่น้องโปรเจกต์นี้ครับยาวๆครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ ทำเยอะมากเหมือนกันนะรถอัดฟางรถแท็กเลย เห็นเยอะมากเลยครับตอนนี้กำลังกำลังฮิตเลยครับ
กำลังเกิดเยอะ
เออแจ้งเกิดกันเยอะมากครับผม แต่ก็ยังว่าน้องสายันทำอยู่คนเดียวครับสองคนกับเจ๊เขียวอาจจะช้าหน่อย
เดี๋ยวอาจจะไม่ค่อยได้ช่วยหัวหลัง
อืมส่วนมากก็ทำคนเดียวเนาะ
ครับ
อาจจะช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ จ้างช่างไว้คนหนึ่ง
ช้าหน่อยเดี๋ยวไม่มีราคา
ฮะ
ถ้าเร็วไปเดี๋ยวไม่มีราคา
โอ้ถ้าเร็วไปไม่มีราคา <laughs> อ่ะ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ